พิชิตชูมณีตัดสินใจหันหลังให้กับอาชีพวิศวกรไฟฟ้าในเมืองกรุง กลับคืนถิ่นบิดาในตำบลปะกาไสอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ หลังเบื่อหน่ายชีวิตที่ต้องแยกกันอยู่กับครอบครัว มาทำการเกษตรแบบผสมผสาน ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เขาเริ่มต้นจากการปลูกทุกอย่างที่อยากกินและกินทุกอย่างที่ปลูก ทั้งไม้ผลและพืชผัก ต่อมาเมื่อเห็นว่าได้ผลก็เริ่มขยายพื้นที่ปลูกผักสลัดนานาชนิดส่งขาย ส่วนเศษผักที่เหลือก็จะถูกนำไปเป็นอาหารปลาดุก เช่นเดียวกับมูลไก่ไข่ที่นอกจากจะเป็นอาหารปลาดุกแล้ว ยังถูกนำไปใช้หมักเป็นแก๊สหุงต้ม ลดรายจ่ายในครัวเรือนได้เดือนละนับพันบาท
ทุกวันนี้เองรายได้ต่อเดือนในการจุนเจือครอบครัวตกประมาณ
ครับ ก็ไม่ต่ำจาก 30,000 บาท
30,000 บาท
นะครับ
ค่ะทำกันเองโดยสมาชิกในครอบครัว
ครับตอนนี้สมาชิกในครอบครัวมีทั้งหมด5คนก็คือ1มีพ่อตาอายุประมาณ80กว่านะครับแต่ท่านก็ยังแข็งแรงอยู่ก็คือท่านจะเลี้ยงไก่บ้านเองอย่างน้อยก็มีไก่บ้านไว้กินไก่และที่สำคัญก็คือกิจกรรมที่แกทำก็คือแกจะได้ออกกำลังกายทุกวันคือตัวผมเองนะครับก็คือมีหน้าที่ในงานหลักต่างๆนะครับแล้วก็คนที่3ก็คือภรรยาก็ ไม่ต้องไปทำงานข้างนอกก็คือทำอยู่ในครอบครัว
เกษตรกรท่านนี้ยังได้พลิกฟื้นนาข้าวร้างของบิดา ปลูกข้าวไร่สร้างโรงสีขนาดเล็กไว้สีข้าวทานเอง เขาบอกว่าปัจจุบันแทบไม่ต้องเสียเงินซื้อหาอาหารนอกบ้านเลย เนื่องจากสามารถผลิตได้เองในครัวเรือนแทบทั้งหมด ที่สำคัญคือชีวิตครอบครัวมีความสุขมากขึ้น เพราะได้ทำงานอยู่ที่บ้านไม่ต้องแยกกันอยู่กับภรรยาและลูกๆค่ะ
บอกได้เลยว่าที่ผมอยู่ได้อย่างมีความสุขทุกวันนี้ก็คือปรัชญาของนายหลวงท่านนะครับ ก็คือผมบอกแล้วผมมาอยู่ที่นี่18 ปีเมื่อก่อนผมทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังความสำเร็จที่ว่า ทำธุรกิจใหญ่โตทิ้งไว้เบื้องหลังนะครับแต่ผมนับหนึ่งใหม่โดยที่ว่าไม่มีพื้นฐานด้านอะไรเลยแต่ว่า ผมได้นำความรู้ จากทั้งเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วก็ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ชีวิตผม ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีความสุขเหมือนอย่างทุกวันนี้
และนอกจากเกษตรกรท่านนี้นะคะ จะแบ่งพื้นที่ที่มีค่ะในการสร้างความมั่นคงด้านอาหารแล้วก็พลังงานโดยการปลูกผักและทำปศุสัตว์แล้วค่ะ ส่วนหนึ่งค่ะยังให้ความสำคัญกับการสร้างความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย โดยการนำดินมาสร้างเป็นบ้านเหมือนที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ละค่ะ
ปัจจุบันนอกจากบ้านดินที่เกษตรกรท่านนี้สร้างสำหรับอาศัยอยู่เองแล้ว ยังได้สร้างบ้านดินไว้เป็นโฮมสเตย์สำหรับเป็นที่พักให้กับผู้ที่มาศึกษาดูงาน ซึ่งแต่ละวันมีผู้สนใจมาดูงานอย่างไม่ขาดสาย เกษตรกรท่านนี้ยังบอกด้วยนะคะว่า หากใครสนใจเรียนรู้เทคนิคการทำบ้านดินคู่กับการทำการเกษตรก็ยินดีถ่ายทอดวิชาให้ค่ะ
ทางเกษตรอำเภอก็ให้สนับสนุนในการ เป็นเกษตรกรต้นแบบ ที่ว่าจะเป็นพัฒนา เป็นเกษตรกรผู้นำ ที่จะถ่ายทอดให้แก่ บุคคลอื่นๆเกษตรกรรายอื่นปฏิบัติตามนะคะ
เกษตรตามแนวพระราชดำริตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จึงถือเป็นการทำเกษตรแบบมีเหตุและผล ที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติสามารถพึ่งพาตนเอง ก่อเกิดเป็นความสุขอย่างยั่งยืน เพลินพิชชูเสน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน